กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องรจนาสาวลาวพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ที่น่าหักทุกคนเนาะ สบายดีปะลุงดูหาบีบี
สบายดีป่าลุง
มันนี่ออกมาหน้าพี่น้อง ออกมาทางหน้าโคก มาเลยฮะมาเห็นเห็ดเพื่องพี่น้อง
นี่แต่ดอกนี้ใหญ่
นี่พี่น้อง
ต้องถือก็
หาชิมพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเพื่องพี่น้อง
อุ้ยทางก้อนนี่ก็มีน้ำ
มีบ่ล่ะ
นี่ของมันบานเลย
บานไปแล้วโอ้ยเสียดายเด้
โอ้
หาชิมาเก็บ
อุ้ยมีดอกจุ่มไหม
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยว
แล้วก็แตก
เคลียร์บังดูฮะ
มันเยอะ
หาบังดอกจูมมันเคลียร์บัง
โคตรเยอะ
หาพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเพื่องพี่น้อง ลายอย่างเดียวพี่น้อง นี่มันกำลังหน่อยหน่อยนี่ก็ลาย
อืม
พญาวีมาเมื่อวานนี่บอกเก็บเอา
นี่นะทั้งผี นี่นะในก้อนอันนี้เห็นกันไล่
บ่ล่ะ
นี่นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนั่นนี่ก่อน นะ
นี่นี่ก็มีนะ
พวกนี้มันบานนะพี่น้องโอ้ยมีแต่เสียดายบีบีบอกว่าอย่าเอาอย่าเอาก็เอาเฉยเลย
ดอกมันงาม
เอาไปเห็ดไปยังดิมันอันนั้น สิเด็ดเอาแต่ดอกมันก็บอก มันนี่ออกมาสามคน บ่าววีเพิ่นยังไปเอาอันลักหัวลงพี่น้องเลย
นี่มีแต่ไข่นี่ งาม
หาบังดูขางทางนี้ล่ะ เคลียร์บังดู
ๆนี่ดีนี่ก็ระวังเหยียบเด้อ
อ้าพี่น้อง พาพี่น้องเก็บเห็ดเพื่องเนาะมาเนาะ นี่ก็ นี่เราจะน่าเก็บเลย ยังไม่มีแนวใส่ก็เลยวางไว้ในนี้พี่น้อง อืมพี่น้อง
ไข่ตีคือไก่ใหญ่แท้
ดอกดำดอกขาวมีเบิด
ดอกใหญ่เลย
มาจีบป่น
นี่แต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
อืมดอกน้อยมันก็ลายอยู่เลย จิ้มจีมกันอยู่
เฮ็ดหยังอันนี้แม่มันคือเป็นจังซี่
ได้ไหม
แม่เราก้องว่าเฮ็ดเพื่องอันนี้นะ เอาไปหาเขียงผี
ก็แม่บอกมามันนี่บ่ได้กินพญาวีเรา มาแต่ตัดหญ้าเราก็เขาเมื่อเราบ่หา มืออื่นก็มีอีกนี่ แล้วก็ชมเพื่องไว้ มันมืออื่นมันใหญ่ ชมเพื่องไว้ก่อนพี่น้อง แล้วเพื่องปกไว้หักงัวเหยียบพี่น้องเอ้ย มีแต่ห้อยงัวเหยียบ เอาไปเก็บทางบีบีกันพี่น้องบีบีว่าลายทางนี้
นี่นี่ก็มีตาย
โอ้ยบานเบิดดอกทำไมเราบานห้วยดอกใหญ่ได้นี่นะ
น่ะไม่ใช่ดอกใหญ่ๆคุณน่ะ
เนาะ อืมจุ่มบ้าใหญ่นี่พี่น้อง อ้าทุกพี่น้อง จุ่มกระดอกกระเดียเลยอันนี้นะ
ดอกนี้ก็แม่น
จุ่มผักเลย รุอยู่พี่น้อง
น่ะมันอยู่ในโคนไม้ก็มี เก็บโอเค
นี่พี่น้อง
อืมใหญ่
เอาตีนมาดูละ
จุ๊บ แต่คอยเดี๋ยวมันสิหัก มื่อนะเราก็ยังเอากับบิ๊กเอ็ม
มันจากหนาวเลยตัวนี้
มันอยากหนาวแล้วเนาะ
นี่ จากหนาว งัวเหยียบไว้จังได้แล้วก็จากหนาว
นี่ ดอกก็ใหญ่คือเก่า
โอ้ยมันยังน้อยอันนี้มืออื่นพอดี
นี่นะอยู่ในโกนอะไรก็มีนะ
นี่
อืมมันสีหักเลยนะแล้วเดดอกมัน
ว้าเถอะพี่น้อง
ก็ได้เลย
อ้าเถอะพี่น้อง มันเป็นจีบจีบอยู่นี่ดำ ก็เป็นจีบจีบอยู่ ดอกเฟืองกันเลย นี่แต่
เออ เอาโพสมันขาวมาทำไมมาแล้ว
เอาดิ เอาละ อันนี้พี่น้อง มันจะเห็ดเฟืองเลยพี่น้อง
จีมจีมเยอะ
มันยังดอกหน่อย
มันแตก
อันนี้เป็นจุ่มๆอยู่ในนี้นะ มันงามอัน อื่นยังเก็บเอาตัวนี้
โอ้โห เอาบ่ได้อีนี่มาเอาเลยนี่ ทั้งหลุมหมดอะ
เบิ้งไป
งามหมด
ดอกเฟืองก็มีดอกใหญ่เลยพี่น้องมึงไหนบ่ จุ่มตะลุตะลุอยู่พี่น้องตอนเก็บเราคิดว่า กดถ่ายแล้วมาเบิ่งก่อนบอกก็ลืมกดถ่ายพี่น้องเอ้ยเสียดายอุตส่าห์ เก็บบักลายเลยเด้อพี่น้อง ลืมกด มาตะม่วน
อืม
ตะม่วนเก็บเห็ดม่วนลดลืมหดกดถ่าย พี่น้อง เขาจะเอาแต่ดอกจูมมันดอกบานมาเขาจะปาไว้ ดอกบานมันอาจจะปาไว้สักก่อนเนาะ
ว้าทางผียังเกิดพูดเลยแหละ
นี่บ่ โว้ย คักแท้ ดอกใหญ่ๆงามๆ ละลายแล้วพี่น้อง พอแกงหมดแล้ว แม่นเลย มีบ่ละทางนั้น มามันก็พี่น้องเลย
มันหนาวนะนี่เนาะ
มีบ่ทางนี้
น้องเขายังบไดเขียว
นี่เด้พี่ เนาะ ใกล้ๆพี่ก็มีได้นี่ฉันคนเป็นบัวว่าเปิดนี่ก็บ้านเราเลยพี่น้องเอ้ย เอาตาใส่ มันกำลังเป็นไข่นิดหน่อย
หนูว่าเหนียวมากไม่ได้ดอกคนบ้านจิจิเจเจ
ไข่นิดหน่อยมั้ย
แล้วคือว่าเอาไปช่องดอก
มันบานแหละไปเนี้ย
คือสองสามดอกนี่นะมันบ้านเลยจ้ะ
นี่ด้วยล่ะ
ตรงนี้อันนั้นเด้
มา
แต่กินเสีย
ที่ตะบุเหยียบมัน ตะลุอยู่
นี่นะ
อืมพี่น้อง
เต็มเลย นี่ไข่ใหญ่
เก็บมาโหลดละนี่ซองไข่นี่เอาโหลด
อยู่เทวดิน นี่นะนี่นี่
อันนี้ละ เก็บมาเก็บมา
นี่คือการ เขายากมากเลยได้นี่เขากับเหยียบมัน
อืม
หนูมีจีน่านะแม่
ก็ละ
ถุงถุง
ทำไมมันไม่มีน้อยมัน หามึงดูทางพี่ บ่ ทมไว้เพิ่นไปเปิดอีกแล้ว
อย่างนี้ เหี้ยมันกำลังลาย
มันมีบ่ทางนี้ล่ะ
มันก็เพิ่งรักก็ขาดเลย
นี่นี่เปิดเลยล่ะ
ยังเลย ไม่เหมือนฮักมาถับมันนะอู้ยนะ โอ้
ฟ้าบานหมดเลยพี่น้อง
แล้วที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเขียนตัวสีเขียนและดึงออกมาผัว
<laughs> ดอกน้อยๆก็บานดอกอันนี้น่ะ
หุ่งเลย โคตรงามเป็นงามเนาะ
เอาโลดดอกน้อยๆนี่ก็
งามมาไหมเนาะ
เดี๋ยวมันก็บานอีก นี่พี่น้อง ก็ตามใส่
จับปึก
ดอกโถกีตานี่กับบานเลย
ดึงออกมาเฮ็ดเฮ็ดเบื้อง
อืม
แล้วก็จะตืด
กาบุงอยู่ดิ
เออ
เอาไปเอาอยู่บ่ดอกบาน
เอา
ไปเห็นไปยัง
ของมันดอกงามๆดอกฉันนี่พอดีงามได้นี่แม่ ไม่เท่าไรเราเอาได้นี่สำเร็จ
ไปจังเลย บานไปยัง
ดอกนี้บ่เอามันเหี่ยวเลย
มันก็พร้อมกันเลยนะ
อืม แม่มันก็ดึงหยาบแท้เนาะเฮ็ดเพื่องอันนี้
อืม
สงสัยสิกินแซ่บ
ยังได้ไข่น้อยมัน
เขาเรียกออกมาพอให้ดึงปืดออกมา เต็มเลย
บ่มีบ่มีไข่มันเลยบ่อันนี้ มีแต่
ดอก
มีแต่ดอกบานมัน
เก็บเอาเลย
ไปแล้วนะ
เออ ของมันเป็นกีกีมีอยู่เนาะแม่
จะเอาไปยังแม่ว่ามันเหี่ยวมันหุบเลยป้าให้มันเน่ามันเป็นเชื้อใหม่
อยากได้ดอกนี้มันยังจุ่มจุ่มนิดหน่อย แล้วก็ดอกนี้ พอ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  ไปมันหนาวลงไป ไปมันหนาวมันเป็นเสือ ดึงออกมาพอบุอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยว
อืมนี่นะมันยังสิเกิดอีกได้นี่เป็นปุนี่
เกิดอะไรเนี่ย
เป็นโพนจะปุอยู่
บ้านเขาให้ไก่เนาะไอ้นั่นนะ มันเป็นอะไรเนี่ยมันเน่าก็มี มีแผนคาหงอยู่นะ
เปิด เปิดออกมาพอเป็นแผ่นเท้าอยู่
มันก็ยังมีอยู่เนาะ ดอกพวกนี้ ตัวดอกใหญ่ๆสาม เก็บไปเพื่อนกันเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแต่ดอกน้อยเนาะ อื่นเฮามา เก็บเอาอีกพี่น้อง อีเบียวขึ้นเทียงเลยพี่น้อง เทียงหน้าเลยเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง แล้วได้หน่อยกันเนาะพี่น้อง ดอกบานมากระบอกก็บ่เอาบ่เอาก็ยังอยากได้ ยังไปเอาอยู่บนในเงาเหมือดนะนี่ก็ได้
เออ
โอ้
ใช่เขาห้อง เขามันกันง่ายกาย
ไปละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามกดกริ่งเนาะพี่น้อง
ใส่ผัด
เพื่อเป็นกำลังใจสารจนาเลยเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ให้แม่รจนาน้องบีนี่ด้วยพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายบีบี
บ๊ายบาย